ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง JVJ
Jamie James.
เอาล่ะครับทุกคนก็วันนี้ ITZY comeback แล้ว หลังจากที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเรารอนานมากกับตั้งแต่ Not Shy ก็คือ เมื่อไหร่จะ comeback สักทีในที่สุดวันนี้ก็ comeback สักที ก็เพลงที่เราจะมา reaction วันนี้ก็ชื่อเพลงว่า In the Morning นั่นเองทุกคน เป็นเพลงที่ ITZY เพิ่ง comeback วันนี้เลย ซึ่งนี่ก็แบบแอบงุนงิดกับ JYP นิดนึงที่แบบว่าปล่อย teaser มาแบบนั้น ก็คือปล่อยมาเป็นท่าเต้นเลย ก็คือแบบถ้าปล่อยอย่างนี้ก็คือปล่อยได้สักทีเลยดีไหมคะ JYP อะไรอย่างนี้เนาะทุกคน แล้วเราก็ได้ไปแกะท่ามาทุกคนตามคลิปนี้เลย
I'm the mafia. I'm the mafia. 누구일까 마피아.
นั่นแหละทุกคนแล้วแบบเราตื่นเช้ามาก็คือแบบโอ๊ยปวดคอปวดตัวเมื่อยแขนเมื่อยนู่นไปหมดเลย ทุกคนอย่าไปหาแกะกันนะ ก็คือแบบถ้าแกะก็คือแนะนำให้แบบ warm ก่อน warm เยอะๆเพราะว่าจะแบบปวดตัว โดยเฉพาะจะปวดที่สุดก็คือส่วนคอแบบเราปวดมากทุกคน ไป reaction กันทุกคนพร้อมยังทุกคนไปเลย5 4 3 2เฮ้ย เปิดมาในห้องเสื้อ ยูนา อายุจริง สวยมาก เหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ แฟชั่นมาก แฟชั่นมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัดต่อหายตัวเหมือน GOT7 เลยอ่ะ มาในชุดหนัง คอนเซปต์หนังหนึ่ง เยจีมาในลุคใหม่สวยมาก ผมแดง คืออะไรที่ยื่นมาเมื่อกี้คือ ล็อกกุญแจมือเหรอ ชุดขาวเดือ เลียเลียดีมาก เชยองเชยองเชยอง สวยมากทุกคนยูนาสวยมาก I'm the mafia คือมีซามูไรเต็มข้างหลังเลยอะใช่ไหม เราเห็น ว้าว ว้าว ซีนนี้คือดี คือท่าอะไรมาเฟีย เลิศ ยูนาสวยมาก สวยมากลุคนี้สวยมากมาก วิเยจีลุคนี้ดี เยจีลุคนี้ดี อะไรยูจีน Oh my god ผมยาวแล้วสวยมากแล้วคือชุดเมื่อกี้แซ่บมาก ห้องสมุดหนึ่งห้องสมุดที่ มีซามูไร สวยมาก ทุกคนคือ ชุดทองจ้ะมาในชุดทองหนึ่ง DR แม่กันมาเฟีย เร่งเจงเจงเจง I'm the mafia like a mafia เนก็เรียกมาเฟีย แล้วคือท่าเต้นอ่ะ ท่าเต้นก็คือแบบ ไม่ห่วงคนที่แกะท่าเลย ก็คือท่าเต้นก็ยังยากอยู่เหมือนเดิม และยูจินคือ the best number one เสียงขับเมื่อกี้คือโรคจิตมาก แต่ดู ยูนาลุคนี้ดีมากลุคเมื่อกี้สวยมากแบบดูเป็นคุณแม่มากอู้ไฟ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 เล่นใหญ่กับไฟ เป็นแนวเพลงแบบ fierce fierce เท่ๆเฮ้ย ปกติ ITZY อ่ะก็คือเขาจะจบเป็นแบบนี้แบบเป็นแบบมงกุฎกันแบบทุกคนเนาะไม่อย่างนี้ก็อย่างนี้อะไรสักอย่างแต่ว่าเมื่อกี้ และยูจินจ้ะจบเป็นท่าปืน ปังมากทุกคนแบบ MV นี้ก็คือไม่ผิดหวังกับการรอคอยจริงๆ ก็คือแบบดีโดยรวมคือดีมากก็คือแบบชุด costume ก็คือเลิศเราชอบชุดอันนี้ที่สุดอะชุดของที่แบบเหมือน present ของแต่ละคนน่ะที่แบบว่าเป็นชุดของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเลยอันนั้นคือสวยมากในชุดโดยรวมก็คือเราถ้าเป็นชุดที่แบบว่าเต้นพร้อมกันรวมกันก็คือเราชอบชุดสีขาวเรารู้สึกว่าชุดสีขาวก็คือดีมากสวยมากทุกคนในส่วนของคะแนนของเพลงนี้เราให้8 เต็ม 10เราให้8 เต็ม 10ละกันทุกคนก็ส่วนที่เหลือก็คือ เราคิดว่า performance ในการเต้นมันเยอะเกินไปอ่ะเราคิดว่าเราอยากให้แบบ JYP เขาลด performance ของการเต้นลดลงไปอีกก็คืออยากให้เน้นแบบ MV แบบถ่าย MV แบบ ก็คือจะพูดไงอ่ะก็คือแบบเน้นการถ่ายแบบแต่ละคนให้เยอะมากกว่านี้แต่อันนี้เหมือนเน้น performance เต้นเยอะเกินไปและอีกหนึ่งอย่างที่แบบเราก็อย่างที่แบบบอกว่าแบบเราหงุดหงิดมากก็คือ JYP อ่ะถ้าปล่อย teaser งั้นก็ปล่อย dance practice มาเลยค่ะชอบตัด teaser มาแบบนี้อีกแล้วให้คนอื่นเขาแบบเห็นท่าเต้นนู่นนี่นั่นรู้สึกสงสาร ITZY นิดนึงแล้วก็เป็น MIDZY เนาะแล้วเป็นเมนและยูจินนะทุกคนก็ทุกคนคิดยังไงบ้างกับเพลงนี้ก็อย่าแบบอย่าลืม ก็ทุกคนคิดยังไงบ้างกับเพลงนี้นะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนะให้คะแนนกันเท่าไหร่หรือว่ามีข้ออะไรตรงไหนที่แบบว่ารู้สึกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเหมือนเรามีตรงไหนที่ไม่ชอบหรือชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายชาว MIDZY แล้วก็ MIDZY นะ MIDZY